ชัยปัญญาค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เคยพากิน ก็เลยรู้ว่า
อืม
ค่ะเพราะว่าเป็น
รสชาติมันเป็นยังไง
ครับ
สมุนไพรด้วย
ค่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นมีใครกินเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มันจะเป็นถ้าเรายังไม่ปรุงรสนี่มันจะจืดแต่ถ้าเราปรุงรสนี่จะมันจะจะเป็นหอมเหมือนรสลาบเลย
อืม อืมจะเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นกลิ่นลาบมันก็จะเป็นวุ้นถ้าเก็บไว้นานเนี่ยก็ยิ่งเป็นวุ้น
อ่า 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 ครับเป็นวุ้น
มันก็อยู่ที่ว่าเราใช้น้ำน้อยน้ำมากเหมือนกันค่ะ
อ่า อืมครับ
ถ้าใช้น้ำมากนี่มันจะคืนตัว
อ่าไหนชิมดูดิดูนี้นะ
อาชิมชิมชิม
อืม เปรี้ยว
นุ่มเพราะว่ามันเป็นวุ้น
อืม
แล้วทีนี้มันก็จะเครื่องเข้าเครื่องสมุนไพร
อืมครับ
ถ้าไม่ยังไม่ปรุงนี่จะจืดแต่ถ้าเราปรุงรสพวกปลาร้า
อืม ครับ
คนเมื่อก่อนก็จะชอบเพราะว่าคนเมื่อ
เข้าไปก็จะเพราะว่า
อ๋อ
เป็น
ก็กินเป็นอาหาร
อาหารของคน
ครับ
เป็น
คนรุ่นรุ่นเก่า
เป็นกับข้าวของ
บางคนก็กิน
ครับ
คนโบราณเลย
กับข้าว
อืมกับข้าวของคนโบราณเรา
ค่ะ
ค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งนานมันก็จะแข็งตัว
อืม
แต่ถ้าเรา เพิ่งจะใช้น้ำขนาดนี้มันก็จะแข็งตัวเร็ว
ปรุงเลยปะ